แต่แต่เมื่อวานพี่เต้ก็บอกว่าให้สื่อมวลชนฝากไปหาบุคคลคนนี้ที่อยู่ใน
ไปหาคนหาปลาอ่า
ก็หาก็หาด้วยไง
หาปะแต่สุดท้ายก็หามาแล้วแต่คนนี้เขาก็บอกว่ายืนยันเป็นขอนไม้
เขาหาแล้วครับแล้วเขาก็บอกเขาเขายืนยันแล้วว่าไม่ใช่ครับ
แต่สุดท้ายเราก็ไม่เชื่อเนี่ยค่ะพี่ยังไงดีคะพี่
มันก็มันก็ต้องให้พนักงานสอบสวนเขาไปสอบสวนดูอ่ะเพราะว่าพี่
มันจะเป็นการ มัน
อันนี้เบื้อง
พี่เชื่อ
จะเป็นการ
ต้นเราปักปำเขาหรือยังคะพี่เต้
อะไรไม่ได้ พี่ไม่ได้ปักปำเพียงแต่ว่าณปัจจุบันเราเห็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
อ่าค่ะ อ่า
ค่ะสุดท้ายแล้วตัวพี่เต้เองวันนี้ถ้าพนักงานสอบสวนจะกันตัวพี่เต้ไว้เป็นพยานเพราะมี
ถ้าเกิดคนชาวบ้านปกติธรรมดา
ก็ยินดีเพราะว่า
หลักฐานมากมายขนาดนี้
ก็ยินดีเพราะว่าพี่มีหลักฐานพยานกล้องวงจรปิดน่าจะน่าจะล่วงล่วงไปกับแม่น้ำเจ้าพระยาพอสมควรเลยนะ
คุณเต้ครับชาวบ้านเขาเขาจะหาว่าเราแบบไปสร้างเรื่องสร้างร้ายเขาเดือดร้อนไหม
อันนี้เป็นคำถามของนักข่าวเองหรือเปล่าครับ
เพราะเมื่อสักครู่นี้เขาบอกเลยเขากำลังจะปรึกษาญาติว่าจะดำเนินคดี
แบบแบบเนี้ยเขาเดือดร้อนเนี่ยฮะ
คือ
ครับ
คือประเด็นเนี่ย ก็ก็คุณไปก็มันมีคลิปมันเป็นอย่างนั้นเราจะให้ทำยังไงอะ เราเป็นข้อสันนิษฐานนะ เราเป็นข้อสันนิษฐานนะถูกป่ะ อย่างคุณธรรมศักดิ์เนี่ยเขาก็เดือดร้อนถูกป่ะสปีดโบ๊ทคันขาวเขาก็มาชี้แจงแล้วเขาก็บอกไทม์ไลน์ทั้งหมดถูกป่ะ เอ่อไทม์ไลน์มันมีการมาสลับกันไปและกลับถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จบ ก็จบ แล้วก็เห็นว่ามีขากลับมีประมาณสองที่ผ่าน ที่ผ่านขาไปที่ร้านบัดดี้ก็ยังไม่ได้รายงานตัวนะสปีดโบ๊ทลำที่สีเดียวกัน
พี่เต้คะถ้าบอกข้อสันนิษฐานการที่ไอ้วัตถุอันนั้นนะคะที่บอกว่าคือคนมันครึ่งชั่วโมงเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะพี่มันดำผุดดำว่ายถ้าเป็นคนมันจะใช้เวลานานขนาดนั้นไหมคะ
ถ้ามีอะไรพยุงตัวสามารถอยู่ได้เป็นชั่วโมงครับ
แล้วบาดแผลครับคุณแม่เมื่อวานเขาบอกว่าเขาก็ไม่เชื่อว่าบาดแผลที่ขาน้องเนี่ยมันเป็นบาดแผลที่ลึกและใหญ่มากไม่น่าจะว่ายน้ำได้นานขนาดนั้นนะครับ
คือถ้าไม่มีอะไรพยุงไม่น่าจะอยู่ได้
ถ้าว่าพยุงทำไมถึงจมคะพี่
คือลักษณะของไอ้ตรงเนี้ยไอ้ที่เขาบอกเป็นขอนไม้เนี่ย ขอนไม้เนี่ยมันสามารถมีความหนาแน่นน้อยกว่าอ่ามีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำแต่ถ้าโดนน้ำหนักของผู้หญิงอายุประมาณน้ำหนักประมาณสี่สิบกว่ากิโลกรัมเมื่อตกสู่น้ำเนี่ยน้ำหนักมันจะไม่ได้สี่สิบกว่ากิโลกรัมมันจะมีแรงลอยตัวอยู่ เพราะฉะนั้นแรงลอยตัวในการที่จะสามารถพยุงกับไอ้ตัวไอ้ตัวขอนไม้ตัวนี้ได้เนี่ยมันสามารถไปด้วยกันได้ เป็นการพยุงแค่มือเดียว อีกมือหนึ่งก็พอไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือเป็นหลักฟิสิกส์นะ
เวลาเนี่ย
แรงลอยตัวนะ
เวลาในกล้องวงจรปิดที่คุณเต้เอามาเมื่อวานมันไม่สอดคล้องกับเวลาเกิดเหตุที่ทางตำรวจสรุปไว้แล้วมันเกิดเหตุช่วงเนี้ย
อันนั้นทางทางตำรวจเขาสันนิษฐานจาก คำให้การของคนที่บนทั้งทั้งห้าคนบนเรือ ซึ่งตำรวจเองก็ยังไม่ทราบว่าห้าคนบนเรือเนี่ยให้การถูกต้องหรือเปล่าเพราะเมื่อเช้าก็ยังสัมภาษณ์ว่าจะมีการเข้าเครื่องจับเท็จหรือไม่ถูกไหม
เมื่อวานดูความสัมภาษณ์
ไม่ว่าจะเป็นพี่หรือพนักงานสอบสวนไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์ ถูกไหมนี่คือข้อสันนิษฐานก็เลยต้องเอาพยานแวดล้อมไหม
เมื่อวานดูคำสัมภาษณ์ของคุณแม่น้องแตงโมไหมฮะ รู้สึกยังไงครับกับคุณแม่ แตงโมพูดมาประโยคที่เกี่ยวกับประมาณทำนองว่าอย่ามาวุ่นวายหรือยุ่งยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะ
คือประเด็นคือต้องถามว่า สังคมที่เสียเวลาเกือบหนึ่งเดือนเนี่ย ต้องการความรวดเร็วในกระบวนการยุติธรรมที่แบบรวบๆหรือต้องการกระบวนการยุติธรรม ที่พยานหลักฐานพร้อมมูลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วให้ศาลตัดสิน ก็ถามว่าสังคมต้องการอะไรต้องการความจริงจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์หรือต้องการความจริงแค่บางส่วน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราให้มันจบๆไปแล้วเราจะได้ไปเรื่องอื่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องถามว่า น้องแตงโมเนี่ย เป็นบุคคลมีชื่อเสียง เสียชีวิตแบบเนี้ยยังกำกวมแบบเนี้ย แล้วถ้าเป็นคนธรรมดาตาสีตาสาเสียชีวิตเนี่ย ใครจะมาช่วยถูกป่ะ ต้องอย่าลืมว่าการสืบสวนสอบสวนพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเดิมทีระบบเดิมเนี่ย เราเป็นการตรวจสอบเชิงเดี่ยว พนักงานสอบสวนคนหนึ่งต้องรวบเอต้องรวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างทั้งโจทก์และจำเลย ในหนึ่งคนเนี่ยดูแลคดี สามสิบถึงสี่สิบ คดีมีระยะเวลาจำกัด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าระบบงานสืบสวนสอบสวนยังเป็นแบบนี้ มันจะเป็นความยุติธรรมแค่กี่เปอร์เซ็นต์หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องอย่าลืมว่า สมัยเนี้ย คนเรามันยากดีมีจนมันไม่เท่ากันนะ
ที่ผ่านมาคุณเต้
แต่เขาต้องการกระบวนการยุติธรรมที่มันเท่าเทียมกัน คำว่าเท่าเทียมกันหมายความว่า สิ้นกระบวนความสิ้นสงสัย ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเฉพาะครอบครัวน้องแตงโมอันนี้เป็นเรื่องของภาพรวมทั้งสังคม ซึ่งมันจะมีคำว่าคนรวยรอดคุกคนจนติดคุก แต่คนจนติดคุกจริงๆเพราะแม้กระทั่งเงินจะไปประกันตัวยังไม่มีเลย เงินจะไปพิสูจน์หลัก